เปิดไลฟ์สดเลยครับ
ฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะที่พี่ส่งมาล่าสุดเมื่อกี้คืออะไรคะ
คือมีคนส่งมาแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ เราไม่ได้กล่าวหานะคะ
ค่ะตอนนี้พวกเราก็ไม่ได้ว่าพี่
ว่าใครสักคนในสี่คนเป็น
แต่พี่ฟังหนู
เราไม่ได้บอกนะ
พี่ฟังหนูแป๊บหนึ่งนะคะ
เราแค่บอกว่า
พี่ฟังหนูแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ทุกคน
ไม่มี
พูดมาให้จบ
ไม่มีใครกล่าวหาไม่มีใครว่าพี่กล่าวหาพวกเราแต่เราอ่านโพสต์ของพี่ตามที่พี่โพสต์ที่เราบอกว่ามีคนว่าพวกเราเป็นเราไม่ได้หมายถึงพี่เราหมายถึงคนใกล้ตัวที่เราได้ยินมาเมื่อกี้ พี่ได้ดูไลฟ์สดไหมคะ คือเราไม่ได้หมายถึงพี่ค่ะ
ได้ยิน
และที่พี่โพสต์เนี่ยจุดประสงค์เลยของพี่คือพี่ต้องการอะไรคะอันนี้อยากรู้ก่อน
เราทักไปหลายช่องทางแล้วนะไม่ใช่ว่าเราไม่ทักนะ
ทัก
ทักหาใคร
ทักช่องทางไหนบ้างคะ
ทักหาใครถาม
แชทน้องนักมวย
เนเงินเหรอคะ เนเงินหรือ
เพราะว่าประเด็นหลักของเราอ่ะไม่ใช่คุณประเด็นหลักคือนักมวยกับแฟนคุณที่ไป
เดี๋ยวค่ะ ประเด็ นหลักไม่ใช่พวกเราแต่คอมเมนต์ของพี่
ประเด็นหลั
ทั้งลูกหนูทั้ง
กคือฟัง แป๊บนึงหยุดฟังก่อนนะ
พี่ก็ต้องหัดฟังคนอื่นบ้างนะคะ
ประเด็นหลัก สรุปจะให้เราพูดก่อนไหมอ่ะหรือจะยังไง
พี่คะก็ไปทีละประเด็นสิคะ หนูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพี่ต้องการอะไรพี่หวังดีกับคนอื่นแต่ตอนนี้คนกลัวพวกเรากันหมดแล้ว คือพี่เข้าใจพวกเราไหมคะ
คือเราประเด็นที่หนึ่ง
ว่า
เราโพสต์ว่า คือเราพยายามติดต่อทุกคนหมดแล้ว
แล้วติดต่อผมยัง
ทุกคนเนี่ยพี่ติดต่อมาทางพวกเราหรือยัง
ประเด็นคือนักมวย
ประเด็นนักมวยแต่มันมีเนเงินอยู่ด้วยมันมีแฟนนัก
อ๋อ มันมีชื่อแฟนนักร้องอยู่ด้วยนะ
เพราะว่าวันนั้นแฟนของคุณไปกับนักมวยไงคะ
ร้องมันมี ใช่ค่ะนั่นก็คือหมายถึงพวกเราด้วยซึ่งถ้าพี่ต้องการที่จะหวังดีกับพวกเราพี่ก็สามารถติดต่อหาพวกเราได้โดยตรงเลย
เราให้คนติดต่อไปแล้ว
ใครคะ
เราบอกชื่อเขาได้เหรอ
ไม่มีใคร ไม่ค่ะไม่มีใครติดต่อมาค่ะขอหลักฐานการติดต่อหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ตรีส่งให้
Facebook ของ พี่คะถ้าพี่ให้คนติดต่อมาแล้วเขาติดต่อไม่ได้
ใคร
พี่ก็น่าจะติดต่อได้
งานเปิด
รู้จักคนที่ชื่อตรีไหมคะ
เพราะว่ามา รู้จักค่ะน้องมนตรี
เราให้ตรีส่งให้
ไม่มีค่ะ ไม่
เขาบอกว่าไม่มีใครตอบเขาเลย
ไม่มีค่ะเรารู้จักน้องตรีค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช่
ไม่มีค่ะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราให้ตรีแคปหลักฐานที่ตรีส่งให้
อ่ะ ทีนี้เอา
ดูไหม
ค่ะทีนี้ต่อนะคะสมมติว่าน้องตรีติดต่อพวกเราไม่ได้หนูว่าพี่ก็น่าจะติดต่อพวกเราได้เพราะเพจ Facebook เบอร์โทรของพวกเราขึ้นเต็มอยู่หน้าเฟซของพี่มีคิวงานของพวกเรานั่นแปลว่าพี่ก็ต้องติดตามพวกเราพี่สามารถที่จะโทรมาหาพวกเราคุยโดยตรงได้ตอนนี้คือพวกเรายังไม่มีใครติดเชื้อ อาจจะยืนยันไม่ได้100%แต่สิ่งที่พี่โพสต์ไปมันทำให้คนกลัวพวกเราและคิดไปต่างๆนานารวมไปถึงปากต่อปากที่คุยกันตอนนี้คือคนเขากลัวพวกเรากันหมดแล้ว พี่นึกสภาพจิตใจพวกเรา
ประเด็นคือ ประเด็นที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ทุกคน ไม่ได้อ่านสิ่งที่เราเขียนแบบถูกต้อง
ทุกคนหมายถึง
และส่งต่อแบบถูกต้อง
ทุกคนหมายถึงใครคะ
คนที่มาอ่านไง
ใช่นั่นคือจุดผลเสียถูกไหมคะ
ถ้าคนที่อ่านจะรู้
คนที่อ่านนั่นคนที่ไม่อ่านนั่นคือผลเสียผลเสียที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณพี่นะคะ มันเกิดขึ้นกับพวกเรา เขาวางสายใส่เรา
เห็นไหม
นี่นะคะทุกคน คือหนูจะบอกว่าอยู่ดีๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นเพียงเพราะโพสต์เดียว
อืม
ถ้าพี่เขาหวังดีจริงๆเขาสามารถที่จะโทรสายตรงมาคุยกับพวกเราได้โดยที่ไม่ให้ผู้คนมาด่าพวกเราแบบนี้ ซึ่งตอนนี้หนูเอาน้องๆ12คนมาอยู่ในค่ายหนูมีน้องๆที่ต้องดูแลประมาณ 50-60 ชีวิตโพสต์นี้โพสต์เดียวสามารถทำลายอนาคตพวกเราได้เลยนะคะ เข้าใจว่าเขาเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ตอนนี้เขาเป็นห่วงผู้คนที่ไปดูคอนเสิร์ตพวกเรา แต่ตอนนี้ เราไม่มีใครเป็น เขาบอกว่าคนที่มาอ่านแชร์โพสต์เขาเนี่ยคือคนที่ไม่เข้าใจแล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะ ก็เกิดขึ้นเพราะโพสต์ของเขาไง
ดูพาดหัวข่าวดิ
ที่หนูร้องไห้หนูไม่ได้กลัวหนูเป็นโควิดนะคะหนูร้องไห้เพราะหนูสงสารคนที่อยู่กับหนูทุกคนตอนนี้ ถ้าพวกเราไม่มีงานเนี่ยแปลว่าน้องๆก็อดหมดเลย ขอทิชชู่หน่อย แล้วถ้าสมมติว่าวันนี้มีคนเป็นขึ้นมาจริงๆอ่ะ ไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกค่ะทุกคน แม่หนูก็ป่วยมะเร็งอยู่ถ้าแม่เกิดมีอาการโรคแทรกซ้อนขึ้นมา นั่นแปลว่าชีวิตของแม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูอยากให้ทุกคนสบายใจก่อนอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ตอนนี้คือยังไม่มีใครเป็น และขอเวลาอีก2วันจะได้รู้ว่าติดเชื้อมาจากสนามมวยลุมพินีหรือไม่ถ้า14วันแล้วไม่มีใครเป็นก็จะเดินทางไปตรวจทุกคน ที่เกี่ยวข้องกับค่ายเรา นะคะ สุดท้ายแล้วคนที่เขาโพสต์อ่ะเขาก็ไม่ได้หวังดีกับเรา ถ้าเขาหวังดีเขาก็ต้องโทรมาคุยแล้ว อันนี้ใครรับสายก่อนดิเผื่อเป็นพี่คนเมื่อกี้ เขายังทักมาไหม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
คนเมื่อกี้หรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล เขาไม่พูดอ่ะ แต่เล่นไลฟ์สดอยู่
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณเจนนี่ไหมคะ
เออว่าไงคะลูก ไอ้โหลดมีนายที่มันนาบ้าง อืม
โอเคค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะคะแน่นอนก็คือประเด็นหลักของเราที่มาไลฟ์วันนี้คือข้อที่1ต้องขอโทษที่ไม่ระมัดระวังตัวขอโทษที่ไม่กักตัวเนเงินเพราะคิดว่าเนเงินไม่ได้เป็นผู้สุ่มเสี่ยงแต่โอเคค่ะตอนนี้คือถ้าทุกคนบอกว่าเนเงินเสี่ยงเราก็เห็นด้วยแล้วแล้วเราก็ตั้งใจที่จะกักตัวเนเงินอีก2วันเพราะอีก2วันก็ครบ14วันและเมื่อครบ14วันแล้วถ้าเกิดไม่มีใครป่วยก็ยังอยากที่จะต้องไปตรวจเพื่อความมั่นใจอีกระดับหนึ่งเพื่อให้ทุกคนสบายใจในส่วนของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะคะแล้วก็อย่างที่หนูบอกไปว่าอันไหน ตรวจได้เลยไม่ต้องรอ14วัน ที่บ้านเรามันตรวจไม่ได้พี่ออฟซึ่งทีนี้เนี่ยพอตรวจไม่ได้ต้องไปตรวจกรุงเทพพอตรวจกรุงเทพก็เลยอยากรอ14วันแล้วถึงจะออกจากบ้านแล้วโอเค
นะ อีกสองวันอีกสองวัน
อีก2วันเองค่ะอีก2วันนะคะก็เอาเป็นว่าขอโทษหากอันไหนที่
อีกสู้ๆนะ
ทำให้ทุกคนไม่สบายใจแล้วก็ทำให้ทุกคนกลัวพวกเราไปตอนนี้ขอโทษนะคะแต่ว่าอยากให้ยืนยันตอนนี้ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครป่วยไข้นะคะเป็นระยะเวลา12วันแล้วที่เนเงินกลับมาจากสนามมวยนะคะแล้วก็เหลือเวลาอีก2วันนะคะหลังจาก14วันปุ๊บก็จะไปตรวจร่างกายและก็ตอนนี้นะคะน้องๆทั้ง12คนก็ยังอยู่ดีมีสุขโอเคไหมคะ
ครับผมเป็นเด็กใหม่
นะคะก็ทุกคนสบายดีมากนะคะแล้วก็
ที่ตาลอยที่อะไรนะคะง่วง ง่วงไม่ไหวแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าถ้าวันนี้น้องๆในค่ายหรือ
คุยไหมพี่พยาบาลก็จะคุยให้ฟัง
มา
พี่จอยคุยนะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่จอย
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่
เนี่ยพี่ลองบอกมาเลยที่ว่ามันประมาณไหนได้บันตื้อได้มั่งที่ว่ากันเล่าไปคร่าวๆว่าเออนี่มันไปดูมวย แต่ว่านั่นแหละตอนนี้มัน12 วันแล้วค่ะเจ๊
คือพี่เจนนี่ต้องชี้แจงก่อนว่าที่บอกเราไม่ได้กักตัวเนเงินนะเพราะเราวันคิดว่าเนไม่ได้เสี่ยงพี่นึกออกไหมเนียนไม่ได้เข้าใกล้คนที่ติดเชื้อไม่ได้เข้าใกล้เซียนมวยแล้วก็ไม่ได้เข้าใกล้พิธีกรอะไรเลยคือเขาไปยืนในส่วนของเขาคือวันนั้นเขาทั้งใส่แมสแล้วก็ใส่ผอกเจลล้างมือรวมถึงเจนเนียนไม่ให้เข้าไปนั่งดูมวยใกล้คนอื่นด้วยแต่โอเคมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็เจอคนบางแต่สำหรับเราคือเราคิดว่ามันไม่เสี่ยงไงแต่วันเนียนมันเรารู้แล้วว่าโอเคสุดท้ายมันก็เสี่ยง
อ่า อืมอืม อืมอืม ไป
อืม
ซึ่งทีนี้พอมันเสี่ยงเนี่ยเราก็เลยต้องออกจีจะมาแถลง
อืมอืม
ว่าตอนนี้เลื่อนระยะเวลาอีก2วันถึงจะครบ14
อืมอืม
นั่นแหละถึงจะว่า
ทนทนกระแสได้ไหมถ้าทนได้ก็ให้เซต14ก่อนแต่ถ้าทนไม่ได้ก็คือไปตรวจ
ซึ่งถ้าไปตัวนี้ตัวที่ไหนอะคะ
อืม
ให้ไปโรงพยาบาลเอกชน จะโอเคที่สุด
ที่นครศรีธรรมราชมีไหมคะ
ตรง นี่ อันนั้นตั้งทีเลย
พี่อุ้ยไม่มั่นใจนะคะว่ามีไหมต้องไปดูนะคะ ของเอกชนที่นั้น แต่ว่ากะอยู่มา12 วันแล้วไม่มีอะไรนี่ก็คือ
อืมนี่พยาบาลนะ
ค่ะ คือความน่าจะเป็นนะมันน้อยแล้วเพราะ12วันแล้วแต่ก็ยัง
อืมใช่ ไปตรวจไปตรวจ
ใช่ค่ะแต่ก็มันก็ยังการันตีไม่ได้100%ถูกไหมอันนี้หนูเข้าใจ
อืมไปเพื่อความสบายใจไปตรวจ
ค่ะ
อืมจริงไปตรวจเลย
อืม
ค่ะแต่ว่าไปตัวนี้คือไอผ่อน14วันก่อนว่านะ
พี่แล้ว
อืมถ้าต้นกระแสนะก็14 วันแล้วก็ค่อยไปค่ะ
ได้ค่ะโอเค
อืมอย่าเครียดอย่าเครียด
ค่ะ
พี่
ค่ะ
ดูข่าวพี่อยู่นะ
โอเคโอเคค่ะ
เอา
อืมอืมอย่าเครียดอย่าเครียดหรอก อืม รออีก 2 วัน
เสียงเหมือนดูอยู่เหมือนกัน
อ๋อค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอีไปตรวจนี่พ้นมันนั้นกี่วันได้อะ หรือว่ารู้เลย
ลุงขึ้นก็รู้แล้วค่ะ
เออ แต่ว่าแรกถ้าไปก็ต้องขับรถไปเองล่ะเพราะตอนนี้ที่กันเสื้อท่ามันมีแต่กรุงเทพ
นี่เขาว่ารวมแผลถุงส้มก็ได้นะกอปะนี
พรุ่งนี้รวมแปด
คิมข้อลงเพจไม่ใช่
ไม่สรุปไอผ่อน14วันก่อนตา
แล้วใจถึงการได้
คือถ้าไม่ผ่อน 14วันเราอย่าเพิ่งออกจากบ้านดีว่าตอนเนี้ย
อ่าโอเคค่ะนะ
เออเออใช่กักตัวกันเองก่อน
โห ออกไปตรวจกระพิษ
มันออกไป
ไม่ตรวจ
เออไม่ออกไปตรวจ
กาวิด
กระพิษ
กับพิษ
แต่ถ้าออกไปอัน
นั่นแหละ
อืม
ถ้าออกไปมันก็เป็นการไม่รับผิดชอบต่อสังคมเพราะ
เอ็นดูมันตึ้งดู
มัน
3 วันเพราะว่า3วันที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้กักตัว
กันเลยต้องโทรหาพี่ป่ามีทีเลยดิ
อืมอืมอืม
แล้วถูกไหม
เกณฑ์มันเครียด
อย่าเครียดอย่าเครียด
ตึ้งเด็กเด็กจาก
น่าจะเจอทุ่งดำรถกลุ่ม
ตัวประเทศมาอยู่นี่ตึ้งว่ากลัวว่าเขาเป็นกระแสแรง
ไป ถึงกระทั่งไปตรวจ
ตอนนี้ก็แรงกันนะถ้ามาแรงไหม ตื่นตูมไปเองงั้น
แรงกว่านี้ก็เจอมาแล้วปล่อยไปก่อนเออเออ
ไม่เออคือเขาตื่นตูมมันตึ้งบอกตื่นตูมตึ้ง
ใช่
เขาก็กลัวเราก็
ตอน
ใช่ก็ใจเออ
เข้าใจแต่ว่าบางที่ไม่แต่ว่าบางที่ความ
ข้าว ข้าวที่นครมันเพิ่งเป็นมาคนหนึ่งไง
ค่ะไม่แต่พี่เข้าใจไหมว่าบางทีความกลัวของคนนั้นมันอาจจะทำลายคนอีกคนหนึ่งได้เลยนะ
มันก็เลยแบบ
ถ้าสมมติว่าวันนี้
ถูกถูกอันนี้เป็นกันเยอะ
ถ้าวันนี้บานเจนนี่ไม่มีใครเป็นเลยอันแต่สิ่งที่เขาพูดออกไปอันคนที่เขาอ่านเข้าใจก็เข้าใจไปแต่คนที่เขาไม่เข้าใจอันก็ไปพูดปากต่อปากว่าบ้านเราเป็นอ่ะ
อืม
คือตอนเนี้ยซึ่ง
เดี๋ยว รอพิสูจน์ตัวเองอีก2 วันอดทนอดทน
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
อืม
ไม่มีปัญหาพี่แต่
อดทนอดทน
ถ้ามันมี
ว่าเนี่
อืม
ข้าวต้มกัน
ยที่จำเป็นที่ต้องออกมาขอโทษเพราะว่าโอเคยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่ได้กักตัวไงเพราะคิดว่าไม่เสี่ยง
อยากไปกินข้าว
อืมอืม
แต่ตอนนี้คือทราบแล้วแล้วก็อยากจะชี้แจงให้ทุกคนทราบเท่านี้แหละ
แค่นั้น เออนั่นแหละดีแล้วดีแล้ว
ค่ะ
โอเคค่ะพี่ไม่รบกวนแล้วค่ะ
อืม จ้
โอเค
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
า
ค่ะก็ฝากทุกคน ติดตามด้วยแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอะไรขึ้นมาก็เดี๋ยวจะมาแจ้งว่า โอเคคนที่ติดเชื้อเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนมาบ้างแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้กักตัวแล้วก็ต่อไปนี้จะทำอะไรก็จะระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ น้องๆที่มาอยู่กับเรารวมถึงนักดนตรีแดนเซอร์ทุกคนเจนนี่สัญญาว่าจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดหากมีคนติดเชื้อขึ้นมาก็จะรักษาเงินที่ทำงานมาได้ให้ได้มากเท่าที่สุดจนทุกคนหายดีเป็นปกติค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์สดแล้วก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะที่สำคัญแชร์ข่าวอย่างถูกต้องแล้วก็ขอให้ทุกคนไม่ติดเชื้อโควิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มันซ่อม ครับ